One, two, three.
แม่คะ
โอ้
แม่คะแม่คะแม่
ฮะ โทษทีโทษทีแม่กลับบ้านช้าซะได้นี่
แม่คะแม่คะแม่คะแม่
หืมเป็นอะไรเหรอชินจังแม่ขอโทษนะ
แม่ห้ามตายนะไม่ให้แม่ตายนะไม่ให้ตาย
ชินจัง
Separation Anxiety Disorder หรือโรควิตกกังวลกลัวการแยกจาก เป็นโรควิตกกังวลรูปแบบหนึ่งที่ผู้ป่วยจะมีอาการกลัวอย่างรุนแรง เมื่อต้องแยกจากผู้ปกครอง คนที่รัก หรือผู้ดูแล เช่น การต้องไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย จะทำให้เด็กรู้สึกกลัว ว่าตนเองจะถูกทอดทิ้งหรือเปล่า หรือกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงกับคนที่ตนรัก โดยในเด็กที่มีอายุตั้งแต่ แปดถึงเก้า เดือน จะเริ่มมีพัฒนาการทางด้านความคิด เรื่องการมีภาพวัตถุอยู่ในใจ คือการที่เด็กจะสามารถรับรู้ได้ว่าตนกำลังแยกออกจากแม่ หรือผู้ดูแล จึงเริ่มมีอาการวิตกกังวล ซึ่งถือว่าเป็นปฏิกิริยาด้านบวก ที่ช่วยป้องกันเด็กจากคนแปลกหน้า และจะมีอาการมากที่สุดในช่วง สิบห้าถึงสิบแปด เดือน และจะค่อยๆลดลงจนสามารถหายได้เอง เมื่อมีอายุถึง สาม ขวบ และจากคลิปที่ได้ดูกันไปนะคะ แน่นอนว่าเรายังไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคนี้หรือไม่ เพราะปัจจัยสำคัญของโรคนี้ คือการมีอาการที่รุนแรง ยืดเยื้อ จนส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงพัฒนาการทางด้านต่างๆ โดยจะมีลักษณะอาการ สามในแปด ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ การรู้สึกไม่สบายใจ คิดวนซ้ำๆว่าตนจะต้องแยกจากคนที่รัก กังวลอยู่ตลอดว่าตนเองจะต้องสูญเสียคนที่รักไป เช่น จากการเจ็บป่วย ภัยพิบัติ หรืออุบัติเหตุ การไม่ยอมออกจากบ้านหรือไม่ยอมไปที่อื่นๆ เพราะกลัวว่าตนเองจะต้องพลัดพรากจากคนที่รัก การฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับการพลัดพราก หรือปวดศีรษะ ปวดท้อง คลื่นไส้ หรือมีอาการอื่นๆทางกายบ่อยๆ เมื่อคิดว่าตนเองจะต้องแยกจากคนที่รัก โรคนี้นะคะ เป็นโรคที่มักพบได้บ่อยในเด็กและวัยรุ่นค่ะ แต่ก็สามารถเริ่มมีอาการได้ในวัยผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นประตูนำไปสู่ปัญหาทางด้านสุขภาพจิตและสุขภาพกายนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะพบได้บ่อยก็จริง แต่ก็ได้รับการวินิจฉัยและรักษาค่อนข้างน้อยค่ะ ดังนั้นแล้วหากสงสัยว่าตนเองเป็นโรควิตกกังวลกลัวการแยกจากหรือเปล่า ควรเข้ารับการปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม เพื่อช่วยบรรเทาอาการและป้องกันผลกระทบรุนแรงที่อาจตามมาได้ค่ะ
หลังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการวินิจฉัยแล้วเรียบร้อย แนวทางในการบำบัดรักษาจะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ การให้ความรู้สำหรับผู้ปกครองในการดูแลเด็ก และการให้คำแนะนำเด็กเกี่ยวกับการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม อย่างเช่น การฝึกเทคนิคการผ่อนคลาย หรือ สาม การปรับความคิดและพฤติกรรม ซึ่งจะเป็นวิธีที่ใช้บ่อยที่สุดในการรักษา ทำไปก็เพื่อการเข้าใจระบบความคิดที่จะนำไปสู่การปรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ข้อ สี่ การบำบัดในรูปแบบต่างๆ เช่น การบำบัดผ่านการเล่นในเด็ก หรือข้อสุดท้าย การรักษาด้วยยา อย่างเช่นยาต้านเศร้าเป็นต้นค่ะ